สวัสดีนะครับ เอฟ ซี สวัสดีครับผม ก็ทักทายกันช่วงเย็นนะครับ เอฟ ซี วันนี้ก็ไม่มีเอ่อไม่มีใครอยู่บ้านนะครับ มีแอดอยู่นะครับ เฝ้าโยงอยู่ตรงนี้ อ่า ก็เมื่อกี้นี้นะครับ ก็ได้ยินเสียงหมาเห่านะครับ ข้างนอกนะครับ แต่ อ่า มันหยุดไปเมื่อกี้นี้นะครับ หยุดไป แอดก็เพิ่งเข้ามาสักพักหนึ่งเลยแหละ เข้ามาจาก อ่า ข้างนอกนะครับ แอดก็นั่งอยู่ อ่า ข้างนอกนั่นแหละ แต่พอดี อ่า เข้ามา อ่า ดูมงดูแมวนะครับ ก็เลยยังไม่ได้ออกไป ถ้ามันเห่าอีกแอดก็ต้องออกนะครับ ถ้ายัง ถ้ายังเห่าอีกแอดจะออกไปนะครับ แต่ตอนนี้ยัง มันยังเงียบไปแล้วนะครับ เออ ว่าช่วงนี้มันก็ ก็ต้องรอลุ้นนะ เอฟ ซี นะ มันไม่ค่อยมั่นใจ นะ อ่า มันมีอะไรแปลกๆเข้ามานะครับ ไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นถ้ามันมีอะไรผิดแปลกแตกต่าง เราก็จะออกโดยทันทีนะครับ จะออกไป แต่ตอนนี้ฟังเสียงอยู่ ยังไม่มีเหตุการณ์อะไรนะครับ ยังไม่เป็นที่ผิดสังเกต เพราะว่าอยู่ข้างนอกก็อยู่ตรงนี้ก็จะมีน้องมาริโออยู่คนหนึ่งนะครับ เออ เขาบ้าจริงไหม ไม่แน่ใจนะคุณนุสรานะครับนะ <laughs> แอดแอดไม่ชักจะไม่ไว้ใจเพราะอะไร ป้าซอเขาไลน์มาบอกนะครับ เขาบอกว่าคนเนี้ย เออ ไปจับยาบ้าแถวบ้านเขาเพียบเลยเขาว่างั้น อ้าว ถ้าทำอย่างนั้นเนี่ย ถ้าทำอย่างนั้นก็ไม่บ้านะสิใช่ไหมคนบ้าเขาจะไปบอกตำรวจมาจับได้ไง ถูกไหม เขาจำหน้าได้ เขาว่าอย่างนั้นนะ เออ เขาจำหน้าได้ จำหน้าคนนี้ได้ เพราะเขาเห็นใน ใน ในไลฟ์ในอะไรของเราไง เออ เขาบอกว่าน่า น่าจะใช่ แอดก็ถึงว่านะ เออ ข่าวแน่ๆใช่ไหม แอดก็ถึงว่าเอ๊ะทำไมเราลองเราลองถามลองแกล้งถามซักถามไปเนี่ย เขาก็ตอบตอบในสิ่งที่เขาตอบ แต่บางอย่างเขาก็ไม่ตอบ บางอย่างเขาก็จะพูดไปอย่างอื่นเลย เออเขาทำเป็นเฉยไฉพูดเอ่อ อ่าเป็นเป็นภาษาอย่างอื่นไปอ่า ใช่ไหม เราก็เลยเราก็เลยเฉยเฉยเออ พอเขาพูดรู้เรื่องหน่อยเราก็จะถามเขาอีก เออถามเขาอีกอืมเราแกล้งถามเขาเยอะอยู่นะ เออให้เขาหลุด ให้เขาหลุดคำตอบไงแต่ เขาก็พยายามถ้าถ้าพูดถึงตัวเขาเนี่ยเขาก็จะพยายามเฉยเฉยอ่าพูดไปทางอื่น อ่า ใช่เขาฝึกมาอันนี้เราเข้าใจนะครับเพราะเราเอาแอดเคยเข้าไปอ่าศึกษาอยู่นะครับกับพวกนี้นะครับนะ อ่า เคยเคยเข้ามา ที่บริษัท เออมามาหลายรูปแบบด้วยกันแหละแต่รูปแบบนี้ก็คือคนบ้าถูกไหม อ่ารูปแบบแบบนี้ก็คือคนบ้าและอีกรูปแบบก็คือเป็นคนอ่าอย่างอย่างเป็นคนขายของอย่างเงี้ยก็มาและเป็นพนักงานก็มี อ่า แอดแอดทำไมถึงรู้เพราะว่า ประสบการณ์เจอกับตัวเองไง เอฟ ซี เออ เขาเข้ามาเนี่ยใช้วุฒิ ใช้วุฒิแค่มสามเออเอามาเข้ามาทำงานที่บริษัทแล้วก็ก็เป็นเป็นช่างขัด ขัดพวกขัดสแตนเลสขัดอะไรพวกเนี้ยนะเออเข้ามาเป็นเป็นเด็กช่างขัดก็ฝึกขัดไปอะไรอย่างเงี้ยก็สอนก็ก็ขัดได้ก็ทำได้เหมือนกับเด็กฝึกงานอ่ะ เขาก็ทำเข้าไป เออ ทำเข้าไปอยู่อยู่นานเลยละเป็นปี เพราะว่าเขาได้ข่าวไงเขาสืบได้ข่าวว่าข้างในเนี่ยมันน่าจะมีการอ่าค้ายากันหรืออะไรสักอย่างหนึ่งนะครับเป็นประมาณนั้น เออแต่เราก็ไม่ได้สนใจนะมันก็มีบางพวกที่มัน มันมาอ่าเสพยามีอะไรอยู่ที่บริษัทเหมือนกันมีเหมือนกัน เออ แล้วแล้วเราทำไมถึงรู้ใช่ไหมเราทำไมถึงรู้เพราะว่า มันมีคนมีตำรวจเข้ามาจับ มาจับไอ้พวกพนักงานไอ้รายวันอะไรอย่างเงี้ยมาจับ เออมาตรวจฉี่แล้วก็มาจับอ่ะ เออไอ้ก็ยังงงเอ้า มันรู้จากไหนมันรู้ได้ยังไง เออมันรู้ได้ยังไงว่าเอ้ยข้างในจะต้องตรวจฉี่แล้วจะต้องเจอ อะ เอออันนั้นอันนั้นเราก็ยังไม่รู้ว่าเป็นใครไง แต่วันหลังเนี่ยเราไปเราไปเดินห้าง ใช่ไหม เราไปเดินห้างอยู่แถว อ่าอะไรนะไอ้ แถวไอ้ลาดลีเออลาดลีเพราะเรา บริษัทก็อยู่แถวไอ้วังมะนาวนะวังมะนาวนะเออ เอฟ ซี คงจะรู้จักเกือบเกือบจะถึงอ่าเพชรบุรีอ่ะ อ่าก็ไปเที่ยวแถวลาดลีเอ่อห้าง แล้วไปเจอเขาแต่งเต็มยศเลย เอฟ ซี สามดาวแต่งเต็มยศเลย โอ้โห นะครับ เอฟ ซี นะ เออ เดินอยู่ห้าง โอ้โห เออ เขาเป็นช่างขัดนะ เหมือนกับเป็นเด็กฝึกงานนะ เออ โอ้ เขาทำได้ เอฟ ซี ทำได้จริงๆ อืม ใช่ เขาจะกลมกลืนเลย เขา เขา เขาจะกลมกลืนอยู่กับพวกเราเนี่ย กลมกลืน เอ่อ เหมือนกับกินเที่ยวหรือว่าไปกินเหล้าสูบบุหรี่หรืออะไรก็แล้วแต่เขาก็มาเช่าห้องพักอยู่ใกล้ๆกัน ใช่ไหมล่ะ แล้วเขาก็ทำงานร่วมกัน เขาก็จะดูว่า อ่ะ อยู่ในเนี้ยมันมีการ อ่า ดำเนินการเหมือนกับมาเสพยากันไหม ซื้อขายยากันหรือเปล่าหรืออะไร มันก็สืบไปทั่ว เออ แล้วมันก็มีได้ผลด้วยไง <laughs> โดนกะละนาวนะงวดนั้น เออ โดนกะละนาว มันจับ เออ มันเอาตำรวจมาเลย ตำรวจมา มาจับเลย เพราะมันรู้ว่าเป็นใคร ใครเป็นใครแล้วไง โอ้ มันไม่ธรรมดานะ เอฟ ซี ใช่ เราตกใจเลยไปเจอมันอยู่ที่ห้างมันใส่สามดาวเลยอ่ะ โอ้โห นะ เอฟ ซี นะ โอ้โห มันใส่เต็มยศเลยอ่ะ เออ มันก็หัวเราะแห่ๆ <laughs> บอกเฮ้ย เอ้ย เป็นตำรวจแล้วเนี่ย โอ้โห แล้วก็มันก็ยิ้มแย่ๆนะ เออ เรารู้แล้วนี่ เออ เรารู้แล้ว แล้วมันก็ลาออกไปนะ มันก็ลาออกไปเลย เออ เพราะว่ามันพอมันได้ทำลายแก๊งได้แล้วเนี่ย มันก็ลาออกไปเลย เห็นไหม โอ้ มันฉลาดนะครับ มันซึมทุกที่แหละ เราไม่รู้หรอก เราก็คิดว่าเพื่อนกันเป็น เอ่อ เด็กฝึกงานคนธรรมดาอย่างเงี้ย เราไม่รู้ มันก็มาในทุกสถา ไอ้สถานะ เออ อย่างเงี้ย อย่างเงี้ยมันจะมาอยู่ในหมู่บ้านได้ไง มันก็ต้องปลอมเป็นอย่างอื่น ถูกไหม เออ เป็นคนบ้าสติฟั่นเฟือนมั่งนะครับ เออ แบบเนี้ย แอดก็ แอดก็ไม่ค่อยมั่นใจหรอกว่ามันจะใช่คนบ้าจริงหรือเปล่า มันแอดเจอครั้งที่สองแล้ว ครั้งนี้เป็นครั้งที่สอง เออ แต่ป้าซอแก แกเห็นใน ในไลฟ์ไง แกก็เลยไลน์มาบอก พอลลี่บอกว่า เนี่ย คนเนี้ยใช่เลย เขาว่างั้น เออ เขา เขาจับอยู่แถวบ้าน เออ เขาวงอ่ะ เขาบอกว่าจับได้ไปหลายคนเลย เขาว่างั้น โอ้โห มันปลอมเป็นคนบ้าเลยนะ เออ งงไหม งงนะ เออ แต่ว่ามันไม่ดีตรงที่ว่ามันเดินเข้าไปในบ้านคนทั่ว มันเห็นบ้านมันก็จะเดินเข้าไปเลย เดินเข้าไปแบบ เฮ้ย ไม่รู้ว่าเจ้าของบ้านอยู่หรือเปล่า อย่างเงี้ย เดินเข้าไปนี่มันไม่ดีนะ อย่างเงี้ยไม่ใช่นะ เออ ถ้าเกิดคนเข้าไปอยู่มันไปหยิบของหยิบอะไรเขาว่าเข้าไปทำไง มันไม่ใช่ไง เอฟ ซี อย่างนั้นนะ มันไม่ถูก คุณทำหน้าที่คุณก็ทำไปถูกไหมล่ะ แต่ถ้าคุณเข้าไปเปิดประตูบ้านคนนู้นคนนี้มันไม่ใช่ไง คุณจะไปหาสิ่งของผิดกฎหมายเหรอ มันไม่ได้นะแบบนั้นน่ะ บุกรุกนะ เออ ไม่ใช่นะ เอฟ ซี มันไม่ถูกต้องนะ ถ้าทำอย่างนั้นน่ะ อืม ใช่ไหม นี่แหละแอดก็เลยหลอกถามหลายเรื่องนะวันนี้แอดก็หลอกถามหลายเรื่องนะ เออบอกว่า มา เออมาตรวจอะไร นะ เออมาตรวจคดีอะไรมามาคดีอะไรเนี่ยมาทำแบบนี้มาเพื่ออะไรยังไงมันก็เฉยไฉไปอย่างอื่น เออแอดถามไปตรงๆเลยบางทีถามจี้ใจดำ เออ อ่าสายสืบหรือเปล่าเนี่ย นะถามตรงๆไปอย่างเงี้ยนะเออ ปลอมตัวมาหรือเปล่าเนี่ยอะไรอย่างเงี้ย นะมันก็เฉยไฉไปทางอื่นนะแต่อันไหนมันตอบได้มันก็ตอบ นะเห็นไหม เพราะเราดูเราดูจากพฤติกรรมแล้วไง เอฟ ซี ถ้าคนบ้าเนี่ยมันจะไม่เอาอะไรเลยถูกไหมล่ะมันก็จะทิ้ง อ่ามันจะอันนี้พอพอมันจะไปใช่ไหม ของที่กินไม่หมดมันก็ รวบมัดหนังยางอ่ารวบรวบมัดหนังยางแล้วก็มัดหนังยางเป็นด้วยเออเป็นด้วยมัดหนังยางอะไรเสร็จสรรพเรียบร้อย <coughs> แล้วก็เอาเข้าย่ามเอาใส่ในย่ามไว้ นะเก็บกวาดตรงนั้นที่ตรงนั้นที่มันนั่งกระจายกระจายเนี่ยเก็บเรียบเลย ไม่มีเหลือเลยเก็บสะอาดเลยเฮ้ย เหมือนกับเราไปท่องเที่ยวตาม อ่า ตามอุทยานต่างๆแล้วก็เก็บของเวลาเรากินเสร็จแล้วก็เก็บแบบนั้นเลย เออถ้าคนบ้ามันจะไปเก็บเหรอรองเท้ามันก็ไม่ใส่ถ้าคนบ้าถูกไหมล่ะเออแล้วตัวมันก็จะเหม็นๆเพราะว่าไม่ได้สนใจอยู่แล้วมันก็ไม่อาบน้ำแต่นี่ตัวกลิ่นตัวก็ไม่มีนะ เออกลิ่นกลิ่นตัวไม่มีดมคือมันผ่านแอดไปติดๆเนี่ยก็แอดก็ยืนอยู่ใกล้ๆนะมันก็เดินผ่านแต่ แต่ก็ไม่มีกลิ่นตัวแต่ว่าเสื้อผ้าสกปรกอยู่เข้าใจเสื้อผ้าสกปรกเก่าๆอ่ะเสื้อผ้าเก่าๆอ่ะ เออ แล้วก็ ทรงผมก็สั้นๆเออบางคนเนี่ยคนบ้าเนี่ยผมมันจะยาวเลย เอฟ ซี ยาวเลย เออทรงผมนี่ก็ไม่ได้สระไม่ได้อะไรแล้วทรงสภาพไหนสภาพนั้นเลย แล้วก็คุยไม่รู้เรื่องอันนี้มันตอบได้เขียนอะไรต่ออะไรมันก็พอจะเขียนได้ เออแอดไม่รู้หรอกว่าคนนี้หรือเปล่าสมัยก่อนที่อ่าคดีเกิดใหม่ๆอ่ะซึ่งบอกว่าคนบ้าคนบ้านะใช่คนนี้หรือเปล่าเพราะว่าตอนนั้นแอดมาไม่ทัน เออไม่รู้ว่าคนนี้หรือเปล่ามันจะมัวมัวมั่วมั่วอยู่แถวนี้หรือเปล่า เออเพราะว่ามันก็แอดเห็นมาสองครั้งแล้วไง เออแล้วแอดก็ถามอ่าที่แถวอยู่กกตูมอ่ะ เออ เขาก็เจอกันเขาก็เจอเขาบอกว่าเนี่ยแหละคนนี้แหละเขาว่างั้น อ้าวคนนี้มันก็เดินไปทั่วสิอย่างนั้นน่ะ ใช่ไหมแต่มันก็บริเวณนี้แหละแอดว่านะเดินบริเวณนี้แหละเดินไปเดินมาอยู่แถวเนี้ย เออมันก็คงจะหาเอาให้ได้สักครั้งแหละ หาจับให้ได้หรือเปล่า สวนสนามเมื่อวันที่สามเหรอ <laughs> ไม่ ไม่รู้เหมือนกัน แต่ แต่หุ่นเขาก็บางๆนะ เออ หุ่นเขาเหมือนแห้งๆนิดๆอ่ะ อืม จะว่าเขาผอมเลยก็ไม่ใช่อ่ะ ใช่ไหม เขาก็มีน้ำมีอะไร ไอ้ก็บอกว่าเอา เอาน้ำมาจากไหน เขาบอกว่าก็เปิดเอาก๊อกมากินเขาว่างั้น เออ ไปขอเอา เอาใส่ก๊อกมากิน แล้วก็จะมี อ่า น้ำส้ม เนี่ยมีขวดน้ำส้มด้วย เออ เหมือน เหมือนคล้ายๆเป็นเกลือแร่ สีน้ำมันส้มๆ อีกขวดหนึ่ง มันก็เก็บหมด อืม ก็ผมเขาเกรียนๆอยู่แล้วนะ เออ ผมเขาจะเกรียนๆอยู่แล้ว เอฟ ซี เออ เขาก็จะเป็นเหมือนกัน บางทีก็ ถ้าเรา ถ้าเราถามเขาซักๆเขาบ่อยๆเนี่ย เขาก็จะเฉไฉไปทางอื่น เออ เฉไฉไปทางอื่น พูด ไม่รู้ภาษาน่ะ อะไรก็ไม่รู้อะมั่วไป เออ แล้วอีกอย่างหนึ่ง โทรไปแจ้งตำรวจแล้ว นะ โทรไปแจ้งตำรวจแล้ว ไม่มาเลย <laughs> นะ ไม่มาเลยนะ มันน่าจะรู้กันหรือเปล่า เอฟ ซี เออ น่าจะรู้ไหม ว่าเอ้ย มันก็พรรคพวกกันนี่หว่า จะมาทำไมวะ <laughs> เพราะเขาก็เห็นอยู่แล้ว เพราะอย่าลืมนะ อ่า ตำรวจหรือว่าเจ้าหน้าที่อะไรเนี่ย เขาก็ดูไลฟ์ดูอะไรเราอยู่นะ เออ เขาดูความเคลื่อนไหวอะไรต่างๆ เออ ใช่ไหม เขารู้กันใช่ไหม เออ มีใหญ่ใช่ไหม เออ พวกนี้เขาจะเรียนด้านจิตวิทยา ใช่ครับผม เราก็พยายามจะหลอกเขาเหมือนกันนะ หลอก หลอกถามหลอกอะไรพวกนี้ เขาก็รู้ทัน เหมือนรู้ทันน่ะ เขาก็จะเฉไฉไปทางอื่น เราก็พยายามจะจี้ให้มันอยู่จุดเดิมนะครับ พยายามจะพูดให้อยู่จุดเดิมให้ได้ มันก็จะเฉไฉไปทางอื่น อ่า ก็เคยเป็นหูเป็นตา เอาค่ะใช่ไหม คือ ถ้าเรารู้สถานะเขาใช่ไหม เอฟ ซี ถ้าเรารู้สถานะเขาเนี่ย เราก็จะโอเค มันจะไม่มีปัญหา เราก็จะไม่ได้ซีเรียสอะไรมากมาย แต่เขาก็ทำตัวเป็นบ้าไง <laughs> ทำตัวเป็นบ้ามันก็ มันก็เกินไปไง เราก็ไม่รู้มันดีหรือไม่ดีถูกไหมล่ะ เราจะไว้ใจได้ยังไงล่ะ เออ ใช่ไหมล่ะ บางทีเนี่ยเขาบอกว่าเนี่ย เอ่อ ไปเจอ เอ่อ กำลังเข้าบ้าน อ่า ฝั่งตรงข้ามอยู่ ไป ไปดูไปเปิดที่ประตูเขาอย่างเงี้ย เฮ้ย อย่างนั้นก็ไม่ใช่ดิ หมาก็เห่าอย่างเงี้ย เฮ้ย คุณบ้าจริงหรือว่าคุณแกล้งบ้าหรือยังไง เออ ใช่ไหมมันก็ไม่ใช่ไงถ้าคุณไปเข้าบ้านเขามั่วเขาสวนกลับออกมาคุณตายนะ ถูกไหมล่ะเขายิงสวนกลับมาในคุณตายลูกเดียวนะเออคุณไม่มีใบอะไรหรือ นะใบตรวจค้นหรือใช่ไหมล่ะไม่มีหมายอ่ะ คุณจะไปมั่วซั่วไม่ได้นะบุกรุกนะ เออถ้าคุณมานะคุณเดินตามถนนเราไม่ได้ว่านะครับเดินแบบนั้นเราไม่ได้มีปัญหานะเออ เขามาซุ่มจับลูกอม ไม่รู้แหละถ้าลูกอมจะมาซุ่มจับแบบนี้มันไม่ได้หรอก เอฟ ซี มันต้องเป็นเข้าเป็นพรรคพวกเข้าเป็นกลุ่มเข้ากับเขา ถ้าจะจับมันต้องเข้ากับเขาถ้าคุณจะมาจับแยกอย่างเงี้ยมันไม่มีทางจับได้หรอกต้องอยู่ด้วยกันต้องเจอคือพวกนี้ว่าต้องไปคลุกคลีกับพวกนั้นจริงๆถึงจะจับเขาได้ ถูกไหมล่ะ คุณต้องใช้ระยะเวลาเป็นปีๆกว่าจะรู้จักกันกว่าจะซึมซับกว่าจะคุ้นเคยกันเนี่ยมันต้องใช้ระยะเวลาเป็นปีสองปีนู่น เออเป็นเพื่อนกันให้ได้เอาง่ายๆ อยู่ด้วยกันเสพด้วยกันอะไรด้วยกันอย่างเงี้ย เขาถึงจะเชื่อใจอยู่ๆคุณจะมา มาคอยซุ่มจับเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้หรอกยังไงก็ไม่ได้ อืม มันมีอยู่แล้วมันมีไอ้แถวเนี้ยมันมีการลำเลียงยา เอฟ ซี จำได้ไหมสมัยก่อน ที่มากักด่านตอนนั้นแล้วก็ได้ข่าวว่าเขาจับรถใหญ่อยู่สามแยกอ่ะ ของป้าคำใสอ่ะจับตอนนั้นเลย เต็มเต็ม เออจับได้ได้ข่าวว่าจับได้เป็นแสนนะ นะเป็นแสน แล้วนอกนั้นก็หายเงียบไปเลยก็ไม่ได้เจออีก นั่นก็หมายความว่าถ้าเขาจับได้อย่างนั้นก็คือหมายความว่า อ่าเขามีเขามีสายอ่ามีสายและอีกครั้งหนึ่งที่แอดมามาจากไอ้เต่างอยมาดึกแล้วล่ะวันนั้นอ่ะ จำไม่ได้ว่าห้าทุ่มกว่าหรือเปล่าแอดไปไหนมาแอดจำไม่ได้แต่วิ่งเข้ามาเนี่ยเจอด่านตรงสามแยกแอดไม่เคยเจอนะด่านเนี่ยแอดตกใจเลยว่าเฮ้ยไอ้ห่ามัน มันเป่าแอลกอฮอล์หรือเปล่าวะมันไม่มี ด่านนี้ไม่มีคำว่าเป่าแอลกอฮอล์มันมามันมาดูคือมันมาตรวจ ยาเสพติดอย่างเดียว เออมันก็มาส่องส่องดูแล้วมันก็ไป เพราะว่าสายมันจะรายงานมาบอกว่ารถคันนี้คันไหน